ว่าสิมาเอาอีหอยไปนะ ไปใส่หม้อ ปู่กำลังต้มหน่อไม้อยู่ ไหน หอยจูบบ่
อ๋อ มันมัน
กัดต้น
นกลงกินหมดแล้วบ่
หืม
นกหลงมาเศร้าจนว่า
ตัวยาเดี๋ยวปลาซิว มันกัดกินต้นเขาเฮ้ย แต่ปลาซิวตัวหนึ่งแล้ว อะไร โรบิน กับลูฟี่ออกมาเลย ไปเบิ่งเรื่องยาให้ได้บ่นี่
โอ้ยมือมันไล่ดิ เป็นนกลงแล้วเนี่ย
นกเอาไปกินไปแล้ว แต่ปลาซิวน้อยตัวหนึ่ง
นกมันไล่คักเมื่อเช้าเนี่ย
บ่ได้ซ้ำบ่ได้กินแล้ววะนี่ เบิ่งต้นเขามันกัดขาดเบิดขึ้น แต่ปลาซิว
มีแต่เพี้ยห้อยนะ
นกกินเบิดแล้วนกมันหลายหมู่นกขายาวโอ้สารพัดนก
นกกินหมด มันเป็นพัน
บ่ได้ดอก
ปลา โอ้ยนกกินหมดอีหลี แต่นกบ่กินนำมันสินะกำจือคือมันหอยนกตัวเนี้ยคุณๆเนี่ยเนาะ
บักหลาอย่าลงน้ำเด้อ ใจบ่ครับ ห้ามลงน้ำเบิ่งต้นบักกันต้นบักนัดหญ้าเพิ่น พี่ล่ะ
เหยียบเข้าลงที่ดินตรงประเทศ
บักหลาอย่าลงเด้ออย่าลงหนู
เออ นกที่บ้านนี่แหละ
นกมันตัวใหญ่ขายาวๆตัวสีขาวน่ะ ไปเบิ่งดิไปเบิ่งให้ยาดิเห็นมีบ่หอยอ่ะ เบิ่งให้ยาดูลูก มีบ่เออย่างไปรอเบิ่งไปเออไป ย่างไปเบิ่งดิมีบ่ ไปเบิ่งน้ำยาดิมีบ่ เราอย่าลงน้ำนะ ไว้ได้บักหอยไปต้มใส่หน่อไม้กับแจ่วแม่นตัวนี้
มีบ่ได้จังคงจะหอยเนี่ย
<laughs> มีบ่ล่ะเบิ่งให้ยาดิบักล่ะ
ขี้หืนนะบ่ได้เนาะ
<laughs>
เอา มันมาทับมันเนี่ย เอาตามมาทับเนี่ยหอยมันเหยียบเลย
บ่ได้ซ้ำ เดี๋ยวจะต้มหน่อไม้อ่ะเดี๋ยวจะต้มหอยจักหน่อย
มันอะไรค่ะ
ปล่อยมันซะปลาซิวหน่อยตัวหนึ่ง <laughs> บ่ได้ดอกว่ามีนกไปกินเบิดแล้ว